ในคลิปนี้นะครับก็จะมา ลง Moodle นะครับ ลงตัว Moodle ให้ดูนะครับ บน Server จำลองนะครับ ก็เราจะลงให้ดูเป็นฉบับคร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจฉบับเต็มเนี่ยครับ ก็สามารถ ทักมาหาได้นะครับ ที่ข้างล่างใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีค่า ขนมค่าอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ในการ จะดูฉบับเต็มนะครับ ว่าลงแบบละเอียดเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ เราจะลงในเวอร์ชันแค่เวอร์ชันใหม่ๆเท่านั้นนะครับ เช่นเวอร์ชัน3 จุดขึ้นไปครับ แต่ที่เราจะลงคลิปนี้ให้ดูเนี่ยก็คือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าลงเวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้เนี่ยเวอร์ชันอื่นก็ลงได้หมดนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็คนที่ อยากจะลงนะครับ ก็ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าต้องทำยังไงบ้างครับ ก็มาดาวน์โหลดนะครับ ตัวไฟล์ Moodle นะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชัน 3.11.5 นะครับ ในเวอร์ชันที่อัดคลิปตอนนี้นะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ ต่อไปใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยก็เวอร์ชัน ก็เดิมๆนะครับ แต่อาจจะเปลี่ยนบั๊กแก้บั๊กแก้เปลี่ยนนั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ในการใช้งานก็คงไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราก็จะโหลดตัวไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้โหลดตัว stable หรือว่าตัวพัดนะครับ ก็โหลดตัวธรรมดานี่แหละ นะครับ เพราะมันเป็น official update นะครับ มันเป็นแบบทางการนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นแบบพัดเนี่ยก็ ปล่อยให้เป็นนัก develop นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ เราก็โหลดแบบ zip นะครับ หรือว่าจะโหลดแบบ tgz นะครับ ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันแหละนะ ไม่ได้ต่างกันเหมือนกัน ก็แค่ขนาดไฟล์ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นฉบับคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ให้ดูแค่บางส่วน นะครับ ใครต้องการฉบับเต็มก็สามารถติดต่อนะครับ แบบละเอียดยิบนะครับ มาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เราก็ลงโปรแกรม Server จำลองครับ แล้วก็ลงไป แล้วก็เอาไฟล์ที่เราแตกไฟล์ออกมาเนี่ยไปลงที่ Server จำลองนะครับ แล้วก็เปิด นี่ผมลงมาเรียบร้อยแล้วนะที่ Moodle ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ เปิดขึ้นมานะ โอเคก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ ไปที่ไฟล์มันเลยก็คือ 127 นะครับ แล้วก็ ไปตั้ง Database ก่อนนะครับ ใครตั้ง Database เสร็จแล้วก็ คราวนี้ก็มาติดตั้ง Moodle กันเลยดีกว่านะครับ ใครสนใจก็สนับสนุนกันได้นะครับ วิธีการลงบน Server จำลองนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับ สอนลงบน Server จริงนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกภาษาไทยนะ แล้วก็กด ต่อไป นะครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคให้ confirm นะครับ ยืนยันในการเลือก path นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการเลือกฐานข้อมูลนะ เราก็เลือกไป ตรงนี้เราก็ใส่ไปครับ นะ แล้วก็เลือก ลงไปครับ ก็กดต่อไป พอกดต่อไปแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการเช็คนะว่า เฮ้ย เครื่องของเราเนี่ยมันลงได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ให้ยืนยันข้อตกลงนะครับ ต่อไปก็เป็นการเช็ค Server นะครับ อย่างน้อยต้องเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีแดงเนี่ยไม่ได้นะครับ สีแดงไม่ได้ เห็นไหมครับ เป็นสีแดงไม่ได้ หลายๆคนก็จะติดขั้นตอนในพวกนี้แหละ นะครับ มันเป็นสีแดง พอมันเป็นสีแดงเนี่ยมันไม่ให้ไปต่อ นะครับ ต่อมาเราจะมาแก้ไอ้ตัวสีแดงๆกันนะครับ ถ้าใครอยากได้ฉบับเต็มก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็มาแก้สีแดงๆกันครับ วิธีแก้ก็ตามนี้เลยนะ ก็ ปิดตรงนี้ก่อนนะ ปิดซะนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา search คำว่า อันนี้นะครับ พอเรา search เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา search ไปเรื่อยๆนะครับ search มาเรื่อยๆ เห็นไหม พอเรา search มาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นนะว่ามันมี อันเนี้ย สัญลักษณ์เนี้ยติดอยู่ข้างหน้านะครับกับข้างหลังบางทีก็อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหน้านะครับ เราต้องลบทิ้งแล้วก็เปิดมันออกมานะครับ โดยที่มันบอกว่า ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ให้เรา copy ตัวนี้มา เสร็จแล้วก็ search นะ search นี่เห็นไหม มันมีสัญลักษณ์นี้อยู่แล้วก็กดลบทิ้งนะครับ กดลบทิ้ง ก็ลองดูว่ามีอีกไหม นะครับ นี่ตัวนี้มีอีกนะ ก็กดลบทิ้ง ก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็กด save ไป ต่อมานะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ของ Moodle นะ ไปที่โฟลเดอร์ของ Moodle เราก็ให้มาที่ไฟล์นี้นะครับ เปิดด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้นะ ขึ้นมา นี่ผมใช้ VS Code นะ เปิดขึ้นมา เปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็นคำนี้แทนนะครับ โอเคนะครับ ปิดไปเลยก็ได้นะ ต่อมาเราก็ มากดเปิด นะครับ คราวนี้เราไปลองโหลดใหม่ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นสีเหลืองแล้ว ตัวนี้ก็เราไปขั้นตอนต่อไปได้นะครับ เรากดขั้นต่อไป เห็นไหมครับ ว่าวิดีโอเนี่ยที่สอนเนี่ยสามารถทำให้ลงได้จริงๆนะครับ ไม่ได้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ เดี๋ยวจะให้ลงจนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ พอเรากดขั้นต่อไปตั้งแต่ตอนนี้มันจะทำการติดตั้งระบบนะครับ เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วนะ ติดตั้งระบบ ขั้นตอนนี้อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ รอแบบ พักหนึ่งเลยแหละนะครับ ควรต่ออินเทอร์เน็ตไหมระหว่างทำ Server จำลองก็ต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ บางทีอาจจะดึงไฟล์จากอินเทอร์เน็ตเข้ามา เห็นไหมครับ มันก็จะสำเร็จนะครับ มันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำว่าขั้นตอนต่อไป ขั้นต่อไป นะครับ ถึงจะเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ พอลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นคำว่าขั้นต่อไปนะครับ ก็คลิกขั้นต่อไป พอเราคลิกขั้นต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะให้เราขึ้น config ค่าทั่วไปของ Moodle นะครับ ก็มีชื่อแอดมิน แล้วก็มีรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยเขาบอกว่าต้องมี ตัวเลขพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็อักขระนะครับโอ้โหวุ่นวายมาก อักขระนั้นผมเอา ดอกจันแล้วกัน ดอกจัน ดอกจัน นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะ ก็เดี๋ยวกรอกอีเมลมั่วๆไปแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะ ก็กดอัปเดตแล้วกัน อัปเดตประวัติส่วนตัว ถ้าอัปเดตผ่านเนี่ย มันจะไปขั้นตอนต่อไปเนาะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อนะเว็บไซต์นะ ก็ ตั้งไป เทแล้วกันนะ ก็ยังไม่รู้จะตั้งว่าอะไร นะครับ อันนี้เราก็ตั้งค่าไปนะ ตรงส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลยนะ ก็กด บันทึก ถ้าเราติดตั้งจริงแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่ามันทีหลังก็ได้นะครับ เห็นไหมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการลงตัว Moodle นะครับ บน Server จำลองนะครับ เป็นไงครับ ก็ เนี่ยเห็นไหมก็ใช้งานได้นะ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ มีภาษาอังกฤษบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีการลงตัวเต็มเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะจ้างลงบน Server จริงก็สามารถติดต่อจ้างได้นะครับ เรามี Server ให้บริการ หรือว่าอยากจะได้ระบบการเรียนการสอนนะครับ แบบเจ๋งๆนะครับ ให้เข้าไปที่ www.kruchana.com นะครับ ก็จะมีระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ที่ ผมคิดว่ามันดีนะ แล้วก็แจ๋วกว่า Moodle อีกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ